ครับ
พร้อมค่ะ
ทนายครับวันนี้เราเดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีกับใครอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็ดำเนินคดีกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะเจ้าของ Facebook อ่าสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับครับ
ในข้อหาอะไรยังไงครับ
ข้อหาก็คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะฮะไปโพสต์ข้อความเท็จนะว่ามีตำรวจชั้นประทวนมานะครับ ส่งคลิปให้ผมแล้วผมแบบทำนองเหมือนอมคลิปไว้นะครับ แล้วก็เอาไปตบทรัพย์ทำนองนั้นนะฮะนะครับ
เขาอ้างว่าเราไปตกทรัพย์ในกรณีเท่าไหร่ยังไงครับ
ครับเขาก็อ่าในในโพสต์เนี่ยไม่ไม่ได้ระบุนะครับ แต่ว่าพอพอไปดำเนินพอพอไปโพสต์แบบนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วก็นายสิทธาก็ส่งไอ้ไอ้ตัวกล่องข้อความที่มีข้อความคนร้องเรียนน่ะที่อ้างว่านะว่าว่าทนายคลายทุกข์เนี่ยนะครับไปเรียกเงินเรียกอะไรเรื่องคลิปเนี่ยไม่ยอมเปิด
ครับ
เพราะถ่วงเอาไว้เพื่อเรียกตังค์เนี่ยส่งไปยังทนายความและผู้สื่อข่าวจำนวนมากนะครับนะ
มีการเรียกร้องถึง 20 ล้านบาทจริงไหมฮะแต่
ก็ไม่มีเลยนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วว่าเมื่อวานนี้ผู้กำกับโจ้ยืนยันชัดเจนเลย ว่าไม่มีทนายความหรือใครคนไหนนะฮะที่จะไปเรียกเงินเขา20 ล้านนะครับนะครับ
แต่ยืนยันเราเคยรับได้คลิปรับคลิปตัวนี้มาจริงๆถูกไหมฮะ
ก็ก็ยืนยันเลยครับได้รับคลิปจากบิ๊กเกียนในวันเดียวกับนายสิทธาก่อนก่อนนายสิทธาจะได้รับประมาณสักหนึ่งชั่วโมงประมาณสิบห้านาฬิกาเศษ
ครับ
นะผมมีพยานชัดเจนพยานผมไม่กลัวตายมาพร้อมเป็นพยานเลยนะครับ
ที่เราเลือกไม่แชร์โพสต์ตอนนั้นเพราะยังไงฮะ
เพราะว่าเอ่อบิ๊กเกียนบอกว่าตำรวจเขาใกล้จะออกหมายจับแล้วนะครับเพราะเพราะว่าจะเลลงไปเกือบสองวันแล้ว
ครับ
นะครับ
ที่เราไม่แชร์เพราะว่าเรากลัวจะเสียรูปคดีหรือไง
ใช่ครับว่าว่าว่ากลัวจะเสียรูปคดีของตำรวจนะครับ ก็เลยเราก็ไม่แชร์นะครับนะฮะ
ด้วยส่วนตัวกับทนายกับทนายนายเองกับทนายสิทธาเนี่ยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
คือทนายสิทธาเนี่ยเขาเป็นเป็นคนที่มีสาเหตุโกรธเคืองกับผม เพราะคนทั่วไปก็คงไม่มีใครจะเอา fake news มาปล่อยแบบนี้นะ เพราะว่าเขามีเรื่องฟ้องร้องกับผมเรื่องคดีหมิ่นประมาทอยู่หลายคดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็คือเป็นการปล่อย fake news นะครับ ตัวเองก็ได้หน้าหิวแสงไปนะฮะนะครับ แต่ว่าความเสียหายมาตกกับผมนะทั้งๆที่ผมไม่คนเปิดประเด็นคนแรกนะครับ แล้วก็ไปเอาคลิปไปปล่อย ปล่อยคลิปไม่เป็นไรครับประชาชนได้ประโยชน์ไม่ว่าแต่อย่าใส่ร้ายคนอื่นนะครับ
ในส่วนตัวแล้วหลังจากที่เรารับคลิปเราได้คุยกับผู้กำกับโจ้อะไรบ้างไหมฮะตอนนั้นนะ
อ๋อไม่ไม่เคยครับไม่เคยรู้จักฮะและอ่าและตั้งแต่เปิดมาผมก็ไม่เคยบอกนะครับว่า
ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
คนที่ไปอ่าเอาถุงดำถุงครีมหกใบนะครับ ไปคลุมหัวผู้ต้องหาในคดียาเสพติด เป็นผู้กำกับโจ้ไม่ไม่เคยพูดเลยนะ
ครับ
นะครับเพียงแต่สื่อเขาหลังจากนั้นเนี่ย ท่านผบตรก็ไปตรวจสอบไปอะไรก็รู้ว่าเป็นผู้กำกับโจ้นะครับผมผมผมไม่เคยบอกว่าเป็นผู้กำกับโจ้เลยนะนะครับ
หลังจากผู้กำกับโจ้ให้ปากคำอย่างนั้นแล้ว วันนี้เราพร้อมเดินเดินดำเนินคดีเต็มที่เลยใช่ไหมฮะ
เต็มที่แล้วครับไม่มีการยอมความครับเพราะว่านายสิทธาบอกท้าทายผมมาแจ้งความ ผมก็เลยจัดให้นะส่วนนายสิทธาที่บอกผมเนี่ยว่าผมเนี่ยนะตบทรัพย์ยี่ตบทรัพย์เนี่ยนะครับ ต้องกล้าดำเนินคดีกับผมมิฉะนั้นก็เป็นได้แค่หมาก็เห่าห้องห้องไปวันๆหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ สังคมจะได้รู้ว่าบุคคลมีชื่อเสียงเป็นทนายความเนี่ย ประพฤติตนแบบเนี้ยสมควรที่เอ่อจะให้ความสำคัญหรือไม่ หลังจากแจ้งความเสร็จเดี๋ยวผมก็รวบรวมหลักฐานก็จะไปร้องสภาทนายต่อ
ครับ
นะอาจจะมีนายเกิดผลนายรณรงค์ต่างๆ ที่ไปเที่ยวให้สัมภาษณ์ว่ามีทนายตบทรัพย์นะครับแต่พวกนี้ก็เป็นพวกเดียวกับอ่ากลุ่มเดียวกับนายสิทธานะเดี๋ยวผมดูว่าอาจจะดำเนินคดีต่อหรือว่าร้องมันญาติทนายความ มีนายเกิดผลในรณรงค์พวกนี้นะครับ
ค่ะที่ว่าที่ว่าจะไปสภาทนายความเนี่ยค่ะ จะลงรายละเอียด แบบว่าร้อง หรือว่าพูดในแบบไหน
ก็จะจะไปร้องเป็นคดีมันยาเลยว่าพฤติกรรมของทนายพวกนี้ไม่ว่านายสิทธาในเกิดผลนายรณรงค์เนี่ยที่ไปโพสต์ว่าทนายตบทรัพย์ 20 ล้านเนี่ยทั้งทั้งที่ไม่มีมูลความจริงเลย ตัวเองเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ มาใส่ร้ายทนายความด้วยกันเนี่ย สมควรไหมที่คณะกรรมการมัญญาทนายความจะต้องตรวจสอบคนเหล่านี้ ให้มันหยุดหิวแสงสักทีนะครับ คนเหล่านี้นะนะครับ ใส่ร้ายชาวบ้านนะครับ
มองว่าคดีทำให้เป็นศึกระหว่างทนายสองฝ่ายเลยไหมครับ
มันไม่ใช่หรอกคือคนพวกนี้นะครับ มีสาเหตุโกรธเคืองผม นายเกิดผลนายรณรงค์แล้วก็นายสีทาหิวแสงเนี่ยพวกนี้คือพวกที่ไม่ชอบผมอยู่แล้วนะมีความเห็นอะไรต่างๆ ไม่ตรงกันเป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลยนะครับ นะ
ค่ะ แล้วเอ่อจากที่เมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ ที่ได้พูดถึงทนายสิทธากังวลไหมคะว่าจะถูกเขาฟ้องร้องหรือดำเนินคดี
ครับ โอ้ไม่กลัวแล้วครับ ผมท้ามาตั้งหลายรายการแล้วครับโขนกระแสก็ท้าบอกให้นายสิทธาไปแจ้งความผม เพราะว่าสิ่งที่นายสิทธาให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ช่องต่างเนี่ย บอกเหมือนผมเนี่ยมีคลิปแล้วอมไว้ แล้วก็ไปต่อรองกับผู้กำกับโจ้นะฮะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ท้าว่าให้ไปดำเนินคดีกับผมสิครับ ผมจะได้พิสูจน์ความจริง แต่ผมไม่สงสัยว่าผู้ร้องเรียนมีจริงหรือเปล่า แล้วใช่นายตำรวจชั้นประทวนหรือไม่ แต่เท่าที่ผมได้ข่าวลือมานะครับ คนที่ปล่อยคลิปพวกนี้มันตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่ใช่ตำรวจชั้นประทวนนะครับ นะเดี๋ยวผมก็จะให้เดี๋ยวเดี๋ยวนายอาชญะเขาจะแฉอย่างนี้นะครับครับ
อยากถามถึงเอ่อคลิปของผู้กำกับโจ้นิดนึงค่ะว่าเราได้ตั้งข้อสังเกตอะไรไหมคะ
ครับ
จากการที่ได้เห็นคลิปนั้นแล้ว
เอ่อตั้งก็
ร่วมร่วมกับการแถลงเมื่อวาน
เอ่อมาตั้งข้อสังเกตยังไงฮะ
คือเหมือน
เช่น
เรารู้สึกว่ามันมีความผิดปกติอะไรไหมหรือรู้สึกว่ามีอะไรน่าสนใจไหมจากสิ่งที่เราได้เห็นหรือเจอ
ต่อจากการแถลงของผู้กำกับโจ้เมื่อคืนนี้ผมว่าผู้กำกับโจ้ได้ปรึกษาทนายความมาแล้วเป็นอย่างดี
ค่ะ
การให้สัมภาษณ์เนี่ยผ่านการผ่านที่ปรึกษากฎหมายมาแล้ว ผ่านทนายความมาแล้วนะผู้กำกับโจ้บอกว่าเขายอมรับผิดนะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เจตนาถ้าเขาเขาปฏิเสธ ก็คือให้การภาคเศษว่าเหตุการณ์ตามคลิปจริง แต่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่นะกำลังปฏิบัติหน้าที่นะกำลังจะค้นหายาเสพติด ฟังแล้วมันดูหล่อไงนะฟังมันดูหล่อแต่มันขัดกับคลิปทั้งภาพทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพ แล้วก็คำให้สัมภาษณ์ต่าง ๆ ของผู้กำกับโจ้เนี่ยบอกเอาให้ตายเอาตายหรือยังอะไรต่างๆนะเอาถุงมาพอหรือยังบอกของอยู่ไหนอะไรต่างๆเนี่ย มันแตกต่างกับที่เมื่อคืนนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้กำกับโจ้เนี่ย ให้การเนี่ยนะฮะหรือให้สัมภาษณ์เมื่อคืนกับกับท่านผบปัตเนี่ย ถ้าขัดกับคลิปกล้องวงจรปิดนะมันก็ไม่มีน้ำหนักเลย ไม่มีน้ำหนักนะครับ ไม่มีน้ำหนัก
คนที่ให้คลิปเล่าพฤติกรรมกับคลิปกับใครให้แถลงเมื่อคืนนี้แตกต่างกันเยอะไหมฮะ
เออก็ดูจากที่เขาส่งกรุ๊ปไลน์ร้องเรียนก็แตกต่างกัน ก็เท่ากับว่าผู้กำกับโจ้ไม่ได้รีดตังค์สองล้านนะเป็นการรีดเพื่อหาแสวงหาข้อเท็จจริง เพื่อให้ได้อ่าทราบว่าของกลางคือยาบ้าอยู่ไหน เพราะฉะนั้นข้อที่จริงก็ไม่ตรงกัน
แล้วพี่เดชาเคยได้คุยกับคนที่ให้คลิปส่วนตัวไหม
ก็คุยก็คุยกับตำรวจนะนะครับ แล้วก็
คนที่ให้คลิปเรามาเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือชั้นผู้น้อย
เอ่อชั้นผู้ใหญ่ก็มีครับอ่าระดับรองผู้บัญชาการก็มี
มีใครได้คุยกับคนที่ให้คลิปมาไหมฮะ
เอาก็คุยคุยคุยเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ ในทางลับว่ากลุ่มคนพวกนี้เป็นยังไงนะครับ แต่เท่าที่ทราบนะครับ ว่าผู้กำกับโจ้ก็น่าจะมีปัญหากับอดีตผู้กำกับโรงพักแห่งนี้หรือไม่อะลงไปตรวจสอบเลยนะอดีต อดีตผู้กำกับโรงพักสพเมืองนครสวรรค์เนี่ยนะเออนะฮะ
อยากมีมีประเด็นที่อยากนำเสนอเกี่ยวกับความปลอดภัยของแหล่งข่าวที่ให้คลิปหลักฐานไหมคะ
เออแหล่งข่าวผมไม่มันไม่มีใครกลัวตายเลยอย่างพี่เกียนก็ไม่กลัวตายนะเพราะเขาลงลงพื้นที่มาตั้งแต่วันที่เจ็ดแปดเก้าเรื่อยมาแล้วนะครับและอีกคนก็เป็นรองผู้บัญชาการก็ไม่กลัวตายนะนะครับตำรวจต่างๆ ที่ให้ข้อมูลก็ไม่กลัวตายนะนะครับ
พี่เดชาครับทำไมในเมื่อคลิปคลิปเนี่ยตำรวจชั้นผู้ใหญ่รู้แล้วทำไมถึงไม่ดำเนินการทำไมต้องคลิปต้อง
ครับ
forward ไปถึงทนายความ
เออเท่าที่ทราบเนี่ยเขามีการร้องเรียนตามขั้นตอนอยู่แล้วนะแต่มันยังไม่มีความคืบหน้าแค่นั้นเองนะครับ เท่าที่ผมทราบนะ
ก็คือจังหวะรอจังหวะรอการตรวจสอบคลิปคลิปก็ปรากฏพอดี
ใช่ครับไม่อย่าลืมนะครับผู้กำกับโจ้เป็นใครนะฮะอ่านะ เป็นนรตรุ่นเท่าไหร่นะอ่าประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างไรนะเอ่อแฟนก็เป็นใครอะไรต่างๆนะฮะเราต้องดูเวลาเรามองเนี่ยเรามองแค่ตัวเขาอย่างเดียวไม่ได้ลองดูเส้นสายความสัมพันธ์เขาไม่ธรรมดานะครับ นะ ลองไปถามผู้การนครสวรรค์นี่ว่าว่าตอนผู้กำกับอ่าโจ้มารับตำแหน่งเนี่ยเขาขึ้นตรงต่อผู้การหรือขึ้นตรงต่อผู้บัญชาการ ผมฝากแค่เนี้ยนะครับ
ค่ะ
แสดงว่าโปรไฟล์เขามี background อยู่ด้านหลังหมดเลย
อ๋อแน่นอนก็เป็นคนที่แบบอ่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะทั้งหน้าที่การงานเงินทองอะไรต่างๆครับนะนะครับ
ค่ะ อีกนิดนึงค่ะ อยากถามว่าจะตอบกระแสสังคมที่กำลังมองว่าทนายเดชารู้สึกร้อนตัวและเลิ่กลั่กไปเองอย่างเงี้ยจะบอก
อ๋อไอไอคำว่าร้อนตัวกับเลิกลากเนี่ยอันนั้นตอบได้เลยนะมันไม่ต้องเลิกลากหรอกครับ เพราะว่าข้อความที่ทนายษิทรามาโพสต์เนี่ย ปิดปิดครับปิดไออะไรแถบแดงคำว่าทนายคลายทุกข์ไปแต่ทนายษิทราส่งข้อความตรงที่มีทนายคลายทุกข์ไปยังกลุ่มทนายความและผู้สื่อข่าวทั่วเลยครับ ไม่เลิกลากฮะพอส่งปุ๊บผู้สื่อข่าวทุกสำนักมาสัมภาษณ์ผมหมดเลยนะระบุชัดเจนว่าทนายคลายทุกข์รับคลิปจากตำรวจชั้นประทวน แล้วแทนที่จะมาปล่อยต่อสาธารณะ แต่กลับไปต่อรองผลประโยชน์กับผู้กำกับโจ้ จนทำให้เขาอาจจะต้องเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าผู้กำกับโจ้หลุดคดี เพราะฉะนั้นไม่เลิกลากแล้วมันชัดเจนครับ นะกล่าวหาว่าทนายคลายทุกข์รับคลิปมาไม่ปล่อยแล้วไปตบทรัพย์ ผมจะนิ่งเฉยได้ไงอ่ะผมก็เป็นบุคคลมีชื่อเสียง นะ มีคนติดตามตั้งล้านกว่าคนนะครับ มากกว่านายติไทยนะครับครับ
เขาระบุชื่อเลยป่ะครับ
ชัดเจนครับทนายคลายทุกข์มีใครล่ะครับ ผมเนี่ยคลายทุกข์อยู่คนเดียวนอกนั้นมีแต่เพิ่มทุกข์นั่นแหละ
เขาระบุชื่อเดชาเลยไหมฮะ
ทนายคลายทุกข์ก็คือผมไงอ่า มีคนเดียวนะครับ ในโซเชียลมีเดียสื่อมวลชนรู้หมดนะนะครับ
วันนี้เรานำหลักฐานอะไรมาบ้างครับผม
ทุกอย่างครับมีตั้งแต่ข้อความอ่าอะไรเขาเรียกอะไรอ่าเปิดก่อนอืม
เดี๋ยวโชว์ให้กล้องดูได้ไหม
ได้เลยครับ เปิดเผยครับของผมของจริงครับ ไม่กลัวตายเออนะครับอ่าช่วยดีนะโอเค thank you นี่ครับหนังสือร้องเรียนนะอ่าเอาอ่าร่วงอ่าช่วยกันทำมาหากินหน่อยอืมนะครับอ่านี่ครับนี่หนังสือร้องเรียนครับ
ค่ะ
ครับครับเอางี้เลยนะ
อ่ะ อธิบายนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
เออก็อธิบายเลยนะนะนะว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ใครใครๆก็รู้ว่าผมทนายคลายทุกข์นะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมาร้องอ่าจะมาดำเนินคดีกับนายสิทธา <coughs> เจ้าของเฟซบุ๊กสิทธานะครับ ก็หาหมิ่นประมาทนะครับ แล้วก็พรบคอมนะพฤติการในการกระทำความผิด 24 สิงหานะครับนายสิทธาก็โพสต์นะโพสต์ก่อนนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรต่ออะไรมา ต่อมาพอวันที่ 24 ก็บอกว่าพรุ่งนี้ผมจะเปิดหลักฐาน ตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์ซึ่งหมายความว่านะมีการปล่อยคลิปไปแล้ว ว่ามีข่าวตำรวจตบทรัพย์ผู้ต้องหาสองล้าน ตอนนี้ก็จะมีตบทรัพย์ซ้อนก็คือมีทนายตบทรัพย์อันนี้นะ ต่อมาก็มาโพสต์ถึงว่านะเอ่อว่าอะไรนะครับเนี่ยเนี่ยอ่าอ่าเขาได้นำคลิปไปให้กับบุคคลคนหนึ่ง แทนที่จะเอาไปเปิดไปนะกลับไปเรียกรับผลประโยชน์กับฆาตกรนะ คนคนนี้คนชื่นชมกันมาก ใจกล้าสุดยอดนั่นก็หมายถึงผม แต่ความจริงแล้วเป็นยังไงก็มาดูก็โพสต์นะครับนะแล้วก็มีข้อความว่าเป็นตำรวจนครสวรรค์มาขอความช่วยเหลืออะไรต่ออะไรเนี้ยแล้วก็บอกว่าไปร้องเรียนเนี่ยกับทนายคลายทุกข์เอาคลิปให้ไปแล้วไม่ยอมปล่อย แต่กลับไปต่อรองผลประโยชน์นะครับนะแล้วก็ปิดตรงสีแดงไว้ แต่แต่ต่อมาปุ๊บนะเอ่อนายสิทธาไปให้สัมภาษณ์รายการช่องเก้านะกับคุณนายเอกมหาสวัสดิ์นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ด้วย ก็ยอมรับว่าได้นำข้อความในกล่องข้อความที่มีข้อความทนายคลายทุกข์ส่งไปยังกลุ่มทนายความ แล้วก็หลุดไปยังผู้สื่อข่าวเต็มไปหมดเลย ผมก็ได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เลิกลากเลยฮะแล้วผมก็เก็บทรงไม่อยู่เพราะอะไรเพราะอยู่ดีๆโดนใส่ร้ายกันนี้ ทรงก็แย่ไปเลยนะฮะนะครับ ดังนั้นผมได้รับความเสียหายจึงต้องมาดำเนินคดีนะกับนายสิทนายสิทธานะครับ เรามีหลักถงหลักฐานนะพร้อมหมด หนาปึกอะไรต่างๆ
โชว์โชว์ได้ไหมคะ โชว์ให้กล้องจับภาพ
ถ้าได้เลยครับโอ้โหเยอะแยะเลย นะ เนี่ยมีหมดอะเยอะแยะนะเนี่ย มากมายนะครับ เนี่ย เนี่ย ไปออกรายการโหนกระแสนายสิทธาก็ยังบอกเลยนะเห็นนะก็ไม่ได้บอกเลยว่าไม่ใช่ผมนะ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 เนี่ยเนี่ยเยอะแยะเนี่ยหลักฐานเนี่ยนะ
ค่ะการแจ้งดำเนินคดีในข้อหาเอ่อหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากับพรบคอมเนี่ย ถ้าหากว่าพบว่ามีความผิดจริง
ครับ ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นคะผลที่ตามมา
ก็ ก็เอ่อกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ยมาตราสามสองแปดก็โทษจำคุกสูงสุดไม่เกินสองปี ปรับไม่เกินสองแสนนะครับนะนะครับ